สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้พบกับผม Fullmag นะครับ แล้วก็ยังสามารถติดตามรับชมเพิ่มเติมได้อีกหนึ่งช่องทางนะครับ ก็คือทางช่องแฟนเพจ Facebook นะครับ ชื่อ Fullmag เหมือนกันนะครับ แล้วก็วันนี้ก็มาอิริยาบถคล้ายๆกับ YouTube Live นะครับ วันนี้มีเพื่อนๆถามคำถามเข้ามาหนึ่งคำถามนะครับ แล้วก็เป็นคำถามที่น่าคิดนะครับ ว่าถ้าเกิดผมเนี่ยนะครับ ทำสไลด์ของปืนตัวเองเนี่ยหักนะฮะ แล้วก็ผมก็เคยทำคลิปที่ว่า CZ สไลด์หักนะครับ ผมจะทำยังไงนะฮะ ก็มาลองฟังแนวทางของผมนะครับ คลิปนี้อาจจะยาวสักนิดหนึ่งนะครับ คือเดิมทีแล้วนะครับ เราต้องทำความเข้าใจสักนิดหนึ่งนะครับ ว่าปืนเนี่ยที่เข้ามาขายในบ้านเรานะครับ ก็ จะได้รับอนุญาตจากนายทะเบียนนะฮะของมหาดไทยนะครับ ให้นำเข้าอาวุธปืนนะครับ คือจากต่างประเทศเข้ามานะครับ โดยมีโควต้านะครับ1ใบนะครับ1ใบอนุญาตนะฮะร้านค้าอาวุธปืนนะครับเท่ากับปืนสั้น 30 50 นะครับ ตามที่ทราบกันนะครับ และทีนี้ ตามที่โควต้าที่ร้านมีนะครับ1ใบอนุญาตนะครับ ร้านก็จะนำเข้าปืนสั้น 30 ปืนยาว 50 นะฮะ ก็จะเป็นอาวุธปืนแบบไหนก็แล้วแต่นะครับ แต่ก็จะไม่เกินเพดานที่กฎหมายไทยกำหนดไว้นะครับ แล้วทีนี้กฎหมายก็เขียนไว้อีกต่างหากนะครับว่า ไอ้เจ้าส่วนควบอาวุธปืนนะครับ อย่างเช่นลำกล้องนะครับ โครงปืนนะครับ หรือว่าลำเลื่อนนะครับ ก็ถือว่าเป็นชิ้นส่วนหลักนะฮะ เสมือนเป็นปืนหนึ่งกระบอกนะครับ สมมุติว่าเพื่อนๆ ครอบครองอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ก็เสมือนว่าเป็นปืนหนึ่งกระบอกนะครับ ก็มีความผิดตามวาระนั้นตามกรรมนั้นนะครับ แล้วทีนี้ในกรณีที่ปืนมันชำรุดเสียหายนะครับ อย่างเช่นสไลด์ของ CZ นะฮะยกตัวอย่างนะครับ สไลด์ของ CZ แตกหักนะครับ ก็ จะซ่อม ก็เกรงว่าจะไม่เหมือนเดิมนะครับ จะซื้อใหม่ก็แพงนะ <laughs> ซื้อใหม่ทั้งกระบอกก็คือแพงนะครับ ก็ มีอีกเส้นทางหนึ่งนะฮะก็คือซื้อแต่เฉพาะสไลด์นะครับ โดยถูกต้องตามกฎหมายนะครับ จะต้องทำยังไงนะครับ ต้องกลับมาดูนะครับที่กฎหมายเขียนไว้นะครับ ว่าลำกล้องสไลด์นะครับ หรือว่าโครงปืนนะครับ ก็เป็น เสมือนว่าเป็นปืนหนึ่งกระบอกนะครับ นั่นก็หมายความว่าต้องทำใบป.3นะครับ เพื่อซื้อ สไลด์1อันนะครับ ก็ต้องเขียนใบคำร้องแบบป.3นะครับ ก็จะได้ใบป.3 1ใบนะครับ ก็ใบป.3นั้นก็ระบุนะครับ ว่าเป็น อนุญาตให้ซื้อ ลำเลื่อน ยี่ห้อ CZ รุ่น 75B จำนวน 1 อันจากร้านค้าในเขตกรุงเทพมหานครนะครับ ทีนี้นะครับปัญหาก็จะเกิดอีกนะครับ ปัญหาก็จะเกิดคือว่า ต้องไปหาร้านนะฮะร้านไหนที่รับนำเข้า นำเข้า ลำเลื่อนนะครับเพียงแค่ลำเลื่อนนะครับ ก็น่าคิดนะครับว่าถ้าเกิดร้านจะยอมเสียโควต้า1กระบอกไหมนะครับ สมมติว่าร้านนำเข้าปืน1กระบอกนะครับจากเมืองนอกจากต่างประเทศนะครับมีค่าใช้จ่ายอยู่ในเกณฑ์ประมาณสัก ไม่เกิน 30,000 ต่อกระบอก แต่ก็ขายเราหลายหมื่นนะครับขายเราก็อาจจะ 7-8 หมื่นนะครับเพราะว่าทางร้านค้าก็มีค่าโสหุ้ยต่างๆมากมายนะครับ ไม่ใช่ว่านำเข้ามาละในอัตราราคาเท่าเมืองนอกเรามาขายในราคาเมืองไทยเลยก็ไม่ใช่นะครับทางร้านเองก็มี ค่าใช้จ่ายโสหุ้ยนะครับต่างๆนานาจิปาถะนะครับ แล้วทีนี้นะฮะ สมมุติว่าสไลด์นะครับในเมืองนอกนะครับขายกัน300เหรียญเงี้ยนะฮะ ก็คิดเป็นเงินประมาณสัก10,000นะฮะ ร้านค้าจะมาขายให้เราเท่าไหร่นะฮะ อาจจะขายให้เรา 80,000นะฮะเพราะว่าเขาเสียโควต้า1โควต้า1จำนวน1เหมือนกันนะฮะโควต้าเขาถูกลบไป1นะครับเพราะว่าตามที่บอกว่าสไลด์ ลำกล้องโครงปืนก็ นับเป็น1นะครับเพราะว่าเป็นส่วนควบหลักนะครับถือว่าปืน1กระบอกนะครับ ร้านค้าอาจจะ ยอมนำเข้าให้ก็ได้นะครับนำเข้าสไลด์ให้ก็ได้นะครับ แต่ราคา 80,000 นะเอาไหมอะไรเงี้ย เพื่อนๆคิดว่าคุ้มไหมฮะ เพื่อนๆอาจจะมีโครงปืนอันเดิมที่ได้รับอนุญาตมาแล้วนะครับ แล้วก็มีลำกล้องอันเดิมที่ได้รับอนุญาตไปแล้วนะครับแล้วก็มีสไลด์อันเดิมที่หักนะครับที่ได้รับอนุญาตไปแล้วนะครับ แต่ร้านค้าบอกว่าโอเคคุณมีแบบป.3 ใหม่แล้วล่ะเพื่อซื้อสไลด์ยี่ห้อ CZ จำนวน1อันจากร้านค้าภายในเขตกรุงเทพมหานครนะฮะแต่ร้านค้ายื่นราคาให้ฟังว่า ก็เนี่ยเท่ากับโควต้าปืน1กระบอก ร้านค้าขอขายในราคา 80,000 เอาไหมสำหรับสไลด์อันเดียวนะครับ เพื่อนๆคิดว่า ซื้อใหม่ทั้งกระบอกเลยนะฮะก็ราคา 7-8 หมื่น 85,000 เหมือนกันนะฮะ หรือจะซื้อเป็นแค่สไลด์อันเดียวนะครับ ใหม่ทั้งกระบอกนะก็ได้ราคาพอกันนะฮะแล้วก็ได้เป็นปืนทั้งกระบอกเลยนะฮะเพื่อนๆว่าแบบไหนคุ้มค่ากว่ากันนะครับ นี่ก็เป็นข้อกฎหมายนะฮะข้อกฎหมายเกี่ยวเรื่องของพรบอาวุธปืนบ้านเรานะครับ ก็ทำให้เรามานั่งคิดนะฮะคิดเล่นนะครับว่าถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับมีปืน1กระบอกและปืนก็ชำรุดตามที่ผมว่านะครับ เพื่อนๆจะเลือก ซื้อ ใหม่ทั้งกระบอกเลยนะครับ หรือว่าเลือกที่จะซื้อเฉพาะสไลด์อันเดียวนะครับ ในราคาที่เท่ากันนะฮะอาจจะถูกกันนิดหน่อยนะฮะหลักพันนะฮะ ก็ลองคิดกันเล่นๆนะครับเพื่อนๆครับ แล้วก็สุดท้ายนี้นะครับถ้าเกิดเพื่อนๆมีคอมเมนต์ดีๆนะครับ มีความรู้ดีๆนะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมที่ใต้คลิปนี้นะครับ และถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็พบกันเมื่อกระดิ่งสั่นเตือนนะครับส่วนคลิปนี้สวัสดีครับ